พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ระลึกถึงนักบุญโมนิกา บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเทสะโลนิกาฉบับที่สอง บทที่สอง ข้อหนึ่งถึงสาม และข้อสิบสี่ถึงสิบเจ็ด พี่น้องทั้งหลาย เรื่องการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และเรื่องการชุมนุมของเราเพื่อพบกับพระองค์นั้น เราวอนขอท่านอย่ารีบด่วน หวั่นไหวหรือตกใจ ไม่ว่าเพราะคำพยากรณ์ที่อ้างว่ามาจากพระจิตเจ้า หรือเพราะคำพูดหรือจดหมายที่อ้างว่ามาจากเรา ประหนึ่งว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงแล้ว อย่าให้ใครหลอกลวงท่านโดยวิธีใดเลย พระองค์ทรงเรียกท่านมาเพราะข่าวดีที่เราเทศสอน เพื่อท่านจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ดังนั้น พี่น้องทั้งหลาย จงยืนหยัดมั่นคง และยึดถือธรรมประเพณีที่ท่านเรียนรู้มา ทั้งด้วยวาจาและด้วยจดหมายของเรา ขอพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระเจ้าพระบิดาของเราผู้ทรงรักเรา ประทานกำลังใจนิรันดรและความหวังที่ดีให้เราเดชะพระหรรษทาน โปรดประทานกำลังใจให้ท่าน และบันดาลให้ท่านยืนหยัดมั่นคงในกิจการและวาจาที่ดีทุกประการเทอญ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า วิบัติจงเกิดแก่ท่านธรรมาจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านถวายหนึ่งในสิบของสะระแหน่ผักชียี่หร่า แต่ได้ละเลยธรรมบัญญัติในเรื่องที่สำคัญเช่น ความยุติธรรม ความเมตตากรุณาและความซื่อสัตย์ บทบัญญัติเหล่านี้จำเป็นต้องปฏิบัติโดยไม่ละเว้นบทบัญญัติเหล่านั้นด้วย ผู้นำทางตาบอดเอ่ย ท่านกรองลูกน้ำแต่กลับกลืนอูฐทั้งตัว วิบัติจงเกิดแก่ท่าน ธรรมาจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านล้างถ้วยชามด้านนอก ด้านในมีแต่ความสกปรก คือการข่มขู่แย่งชิงและราคะตัณหา ฟาริสีตาบอดเอ๋ย จงล้างด้านในของถ้วยชามให้สะอาดเสียก่อน แล้วด้านนอกก็จะสะอาดด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เปาโลนำเรื่องวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งหมายถึงวันของการเสด็จมาอย่างรุ่งโรจน์ของพระคริสต์เจ้าในวาระสุดท้าย ขึ้นมากล่าวในจดหมายฉบับนี้ เนื่องจากมีบางคนในชุมชนของชาวเทสโลนิกากำลังเผยแพร่ความคิดที่ไม่เป็นความจริงในระหว่างพวกเขาว่า วันขององค์พระผู้เป็นเจ้าใกล้จะมาถึงแล้ว ได้ทำให้สมาชิกของหมู่คณะหลายคน มีความวิตกกังวลกันเป็นอย่างมาก นบุญเปาโลจึงต้องทำความเข้าใจกับพวกเขาว่าความจริงไม่ใช่เช่นนั้น เพื่อให้พวกเขาคลายความวิตกกังวล เพื่อทำให้หมู่คณะมีความเข้มแข็ง เปาโลก็ได้พูดถึงพื้นฐานของกระแสเรียกคริสตชน ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกพวกเขาเพราะข่าวดี เพื่อไปรับพระสิริรุ่งโรจน์ เพราะความรักที่พระองค์ทรงประทานให้เปล่า บรรดาคริสตชนได้ถูกนำเข้ามาอยู่ในแผนการขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่กำลังสำเร็จไปในประวัติศาสตร์ และจะบรรลุความสมบูรณ์ในที่สุด ดังนั้นพวกเขาจะต้องยืนหยัดมั่นคงและยึดถือธรรมประเพณีที่ได้เรียนรู้มา ทั้งด้วยวาจาและด้วยจดหมายที่ท่านได้ส่งถึงพวกเขา อีกทั้งรักษาความทรงจำเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าที่บรรดาคริสตสาวกได้เป็นพยานถึงพระองค์ ซึ่งเป็นความจริงที่รับรองได้ ส่วนบทพระวรสารของวันนี้ยังพูดถึงคำวิบัติต่อไป วันนี้เราได้ยินคำวิบัติ อีกสองข้อ วิบัติข้อแรกเกี่ยวข้องกับความมืดบอดของชาวฟาริสีและบรรดาธรรมจารย์ ที่มีความละเอียดถี่ถ้วนในการถือธรรมบัญญัติข้อเล็กข้อน้อย แต่ละเลยธรรมบัญญัติที่สำคัญ ซึ่งเป็นพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในการถือตามธรรมบัญญัติพวกหน้าซื่อใจคดไม่คิดรักองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือรักเพื่อนมนุษย์ ไม่ได้ถามหาความยุติธรรม ความเมตตากรุณาและความซื่อสัตย์แต่อย่างใด พวกเขามุ่งอย่างเดียวคือการปฏิบัติตามกฎบัญญัติอย่างเคร่งครัดตามตัวอักษร พวกเขามีความละเอียดถี่ถ้วน ดังพระวาจาของพระเยซูที่ว่า ท่านกรองลูกน้ำแต่กลับกลืนอูฐทั้งตัว สองข้อสุดท้ายที่เราฟังอ่านในวันนี้ เราได้ยินพระเยซูเจ้าทรงเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจน ถึงความสำคัญระหว่างการกระทำภายนอก กับท่าทีภายในจิตใจ ความสำคัญอยู่ที่ใจที่ต้องสะอาดบริสุทธิ์ ซึ่งจะทำให้มนุษย์แลเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ ส่วนความสะอาดภายนอก เพียงทำให้ตนพอใจเท่านั้น กิจการภายนอกต้องเป็นผลสะท้อนของท่าทีที่อยู่ภายใน มิใช่เป็นสิ่งที่เคลือบแฝงความสกปรก อันได้แก่การข่มขู่แย่งชิง และราคะตัณหาเอาไว้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน